งอกกูแล้วงอกกูแล้ว สวัสดีครับทุกคนพบกับออกตะลอน story นะครับ วันนี้ก็ผมจะออกไปตกปลากินครับ ก็ว่าจะตกแล้วก็ถ้าได้ก็จะได้กินเลย ผมก็ที่เตรียมไปก็คือ ข้าวเหนียว แล้วก็ น้ำจิ้มแจ่วที่ทำ <laughs> ทำเมื่อกี้เลยครับทำน้ำจิ้มแจ่วแล้วก็ข้าวเหนียวไปกิน แค่นั้นถ้าผมไม่ได้ปลาผมก็ได้กินแค่นี้จริงๆ ถ้าได้ปลา ก็ นั่นแหละครับก็จะได้กินปลาด้วยกับข้าวเหนียว ตอนนี้ทุกอย่างเตรียมพร้อมไปหมดแล้วครับก็ข้าวเหนียว และอุปกรณ์เบ็ด เบ็ดนี่ <coughs> คันเบ็ด ก็เตรียมไปตกปลา ก็ไปดูกันว่าจะได้กินปลาไหมวันนี้ลองดูนะครับ ไปครับผม แวะซื้อเกลือกับน้ำแป๊บหนึ่ง ซื้อเกลือกับน้ำ สักสองถุงแล้วกัน เปล่าขวดใหญ่ ครับ ไม่ใส่ครับ เหมือนเดิม
สิบเจ็ดบาท เรื่องอะไรอ่ะ ทำอาหาร
วันนี้จะไปตกปลาครับ
ตกที่ไหน
ว่าแถวแถวไอ้ข้างหลังบึงลำพังพวย
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
นะครับ ขอบคุณครับ ไปต่อกันเลย เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีครับที่ผมมาจับเบ็ดอีกครั้งหนึ่ง เมื่อก่อนผมก็เคยตกอยู่แต่ก็ไม่เคยได้อะไรครับ พยายามหลายหน อยากจะตกปลาให้ได้กับเขาบ้างเห็นเขาตกได้กัน ก็พยายามจะไปตก ทุกครั้งที่ตกก็เบ็ดก็ขาด หรือไม่ก็ตกจนเบ็ดพังหรือเหยื่อหมดไป บ่อที่มาตกนี้ก็อยู่ไม่ไกลจากที่พักผมเท่าไหร่ครับประมาณสามกิโลเมตร ก็มาตรงซอยนวมินทร์ยี่สิบสี่นะครับ ก็เข้ามาข้างใน เลยบึงสำราญเข้ามา อีกไม่ก็ไม่ไกลครับไม่ไกล เข้ามาหน่อยเดียวก็เจอบ่อ ทางเข้ามีหลายทางครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ผมต้องเข้า ที่มันใกล้สุดกับตรงนี้เข้าไป ทางก็วิ่งเลยไปอีกหน่อยนะทางอื่นก็เข้าได้อยู่เหมือนกันแต่ อยากเข้าทางที่มันยากๆหน่อย <laughs> ก็ไม่รู้นะครับ คนแบบ คล้ายๆคนโรคจิตนิดหนึ่งชอบอะไรที่มันยากๆ วิ่งผ่านเข้ามาก็ถึงบ่อแล้วครับ ตรงนี้ก็คือบ่อแล้ว ก็ว่าจะตกตรงนี้เลยแล้วกันครับ จริงๆแล้วผมก็ไม่ได้คาดหวังว่าผมจะได้ปลานะครับ ความตั้งใจจริงๆของผมคืออยากทำกิจกรรมอะไรสักอย่างหนึ่ง ที่อยู่กับธรรมชาติได้ชมธรรมชาตินั่งมองอะไรไปเรื่อย การตกปลานี่ก็เป็นกิจกรรมเสริมนะครับ ได้ออกกำลังกายบ้าง การได้ปลานั้นก็ถือว่าเป็นของแถม การไม่ได้ปลา ก็ไม่เป็นไร ผม กินข้าวเหนียวกับแจ่วเฉยๆก็ได้ การได้มองธรรมชาตินี้ต่างหากครับ เป้าหมายจริงๆของผม ธรรมชาติที่สวยงาม ไม่รู้วันข้างหน้าจะมีให้เห็นไหม หรือว่าต้นไม้ต้นเดิมใหญ่ขึ้นไหม หรือว่ามันจะตายไปไหม บึงนี้ยังมีอยู่ไหม หรืออะไรสักอย่างหนึ่ง ความเปลี่ยนแปลงของโลกมีตลอดนะครับ ซักเกอร์เยอะมาก ย้ายหลายที่แล้วเนี่ยนี่จะย้ายอีกที่หนึ่ง ไปในร่มใกล้ๆเนี้ยแต่ก็ไม่ไปไม่ไกลครับจากตรงที่เดิม เจอแต่ซักเกอร์ โอเคลองตรงนี้แล้วกัน น่าจะได้ หรือเปล่า เวลาในแต่ละวันนี้ไวมากนะครับ ถ้าเราปล่อยชีวิตโดยที่ไม่ทำอะไรนั่งเฉยๆไปวันๆหนึ่ง มันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร แต่ถ้าเราออกมาข้างนอกใช้ชีวิต ทำกิจกรรมอะไรบางอย่างที่ทำให้เกิดชีวิตมีความสุข มันก็เพียงพอแล้วครับ ในวันหยุดวันว่าง เราก็มานั่ง มองธรรมชาติหรือทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆ ผมว่าแค่นั้นก็มีความสุขแล้วครับ วันวันหนึ่ง โดยไม่ต้องสนใจเวลา ไม่ต้องมองนาฬิกาอะไร ปล่อยทุกอย่างให้มันเป็นไป ตามวิถีของเวลาครับ แค่นั้นผมว่าผมก็มีความสุขแล้ว ได้เวลาแล้วครับทุกคน ตอนนี้สี่โมงกว่า ตอน สี่โมงเย็นกว่าๆแล้ว จะจะห้าโมงแล้วครับ ก็ ไม่ได้กิน ตกทั้งวันไม่ได้ปลาสักตัว คิดดู มีแต่ปลาซักเกอร์ครับ คนอื่นเขาได้ดิบได้ดี แต่ผมไม่ได้อะไรเลย กินข้าวเหนียวกับแจ่วพอครับ ทั้งวันยังไม่ได้กินอะไรเลยครับ ยังไม่กินข้าวเลยครับ ตอนนี้หิวหิวมากเลยครับ <laughs> คงไม่รอแล้วครับ ปลา กินแจ่ว กินแจ่ว ดีนะทำแจ่วอร่อย อืม ไม่งั้นกระเดือกไม่ลงแน่เลย ให้ดูบรรยากาศรอบๆ มันมีแต่ปลาซักเกอร์แถวนี้ คนอื่นเขาตกก็มีก็มีเคยมีคนตกได้นะปลาช่อนปลาอะไรพวกนี้ แต่ผม ตกไม่ได้ ทำใจ ปกติก็เคยตกปลาผมไม่เคยตกได้อยู่แล้ว <laughs> แค่อยากลองดูเฉยๆคนทำบาปไม่ขึ้นครับ พยายามตกหลายหนแล้วผมไม่เคยไม่เคยได้ที ไม่เบ็ดขาดก็อะไรสักอย่าง ไม่เบ็ดขาดเบ็ดพังเบ็ดไปเรื่อยเปื่อย ก็ ทำใจครับ ฝั่งตรงข้ามเขาตกเบ็ดจิ้งหรีดไว้เนี่ย ไม่รู้เขาจะได้หรือเปล่า เดี๋ยวจะกลับแล้วถ้ากินกินเสร็จก็กลับแล้ว ทำใจครับ เป็นคนดีคนใจบุญครับทำบาปไม่ขึ้น ว่างั้นน่ะนะ มากินเอาตอนเย็นแล้วก็ ข้าวเย็นคงไม่กินแล้วครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ครั้งต่อไปจะออกตะลอนไปไหนหรือว่าจะไปทำอะไรอีกก็ขอฝากทุกคนกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ไว้ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ครั้งนี้ต้องขอตัว ครั้งนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ข้าวเริ่มติดคอแล้ว สวัสดีครับ อีกรอบหนึ่ง